วันนี้พี่น้ำนิ่งเข้ามาทำไฮฟูกันค่ะ เนื่องจากพี่น้ำนิ่งต้องการเก็บเหนียงหรือว่าไขมันบริเวณใต้คางนะคะ ให้ลดน้อยลงแล้วก็อยากได้กรอบหน้าที่กระชับขึ้นนะคะ หมอพึ่งก็เลยเริ่มทำไฮฟูตอนแรกก็เริ่มวาดรูปก่อนบริเวณที่จะต้องทำทั้งหมดนะคะ เพื่อจะได้ทำให้อย่างละเอียดนะคะ แล้วก็เริ่มลงเจลเย็นๆนะคะ เครื่องไฮฟูอันนี้เนี่ยค่ะ เอ่อ ไม่เจ็บเลยนะคะ หลักๆเนี่ยเขาเป็นคลื่นอัลตราซาวด์ค่ะ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนลงไปผิวชั้นลึกนะคะ คล้ายๆกับการแบบเหมือนแม็กเย็บชั้นผิวข้างล่าง ทำให้ผิวมันยกกระชับตึงขึ้น เก็บกรอบหน้าได้ชัดขึ้น ตัวเหนียงเนี่ยลดลงนะคะ หลังทำเนี่ยค่ะ ก็จะเห็นผลเลยทันทีประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะเห็นผลมากๆที่สุดเนี่ยค่ะ ตอนช่วงประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนจะเห็นผลได้ชัดเจนนะคะ หลังทำเนี่ยไปทำงานได้เลยทันทีไม่ต้องพักงานเลยนะคะ